มีแบบกิจกรรมหรือมีช่องทางไหนเรื่องอะไรที่อยากจะฝากคุณผู้ชมของเราอีกไหมครับสามารถประชาสัมพันธ์ได้เต็มที่เลย
ค่ะก็ตอนนี้แน่นอนว่าเดี๋ยวจะมีกิจกรรมออกมาเรื่อยๆนะคะในเรื่อง
ครับ
ครับ
ของการจับตาการเลือกตั้งด้วยนะคะเพราะว่าเราเพิ่งมีการเปิดตัวเครือข่ายกันไปเนาะ
ครับอืม อืม
ทั้งทาง iLaw เองก็ตามนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารได้แล้วก็เดี๋ยวจะมีการทำข้อมูลออกมาอีก
อืม ครับ
ครับ
หลังจากนี้นะคะว่าถ้าเราต้องเพิ่มเติมเรื่องไหนรู้เรื่องไหนกันอีกบ้างนะคะจะไปเลือกตั้งจะต้องเตรียมอะไรกันยังไงจะเลือกตั้งล่วงหน้าต้องไปกันวันไหนยังไง
อืม อืมอืม
ย้ายทะเบียนบ้านกันต้องล่วงหน้ากี่วัน
อืม
เออ
อะไรพวก
อืม
ใช่ๆๆ
นี้นะคะเราจำเป็นต้องรู้เพื่อที่เราจะได้ไ
ไม่พลาดนะ
ม่พลาดในการ
อืม
อืม
ใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยคือทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนยังมีการอัปเดตคดีความอยู่ตลอดนะคะก็อยากให้ทุกคนเข้าไปติดตามกัน
ครับ อืม
อย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็มีสดๆร้อนๆเลยนะคะเมื่อตอนบ่ายที่ผ่านมาครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์เองเขาก็ถูกเพิ่ม
อืม
คดีมาตรา112ในคดีเมื่อปี63นะคะ
ครับ
โอ้โฮ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อน่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงมาถูกเพิ่มเอาตอนปี66นี้
อืม
ทั้งที่มันเป็นคดีเมื่อ63นะคะ
ครับ
ซึ่ง ก็อยากให้ทุกคน อย่าลืมไปค่ะว่ามาตรา112มันยังถูกบังคับใช้อยู่
ครับ
อย่างซ่อนเงื่อนซ่อนงำ
อื้อฮือ
งงๆแล้วก็ยิ่งในทางออนไลน์เนี่ย
ครับ
ทาง DE เองก็เหมือนมีตำรวจไซเบอร์เลยค่ะ
อืม
ในการที่คอยสแกนนะคะ
อืม
เรื่องพวกนี้
จับตาดูใช่เรื่องพวกนี้อยู่ตลอดแล้วก็ มีคนโดนอยู่ตลอดค่ะในการแจ้งข้อกล่าวหาพรบคอมพร้อมพ่วงกับ112ค่ะ
อืม
อืม
ก็อยากที่จะ ให้ทุกคนช่วยกันติดตามดูผ่านทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาจะอัปเดตคดีความต่างๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับนะฮะนี่ไงโพสต์นี้นะครับเพิ่งโพสต์ไปเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะครับผ่านไป2ปีเศษครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์นะครับถูกตำรวจย้อนแจ้งข้อหามาตรา112เพิ่มอีกคดีเหตุจากปารีณาไกรคุปต์ครับ
ครับผม อืม
ไปกล่าวหาจากคำปราศัยตั้งแต่ปี
ค่ะ
2563 นะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับนะซึ่งก่อนหน้านี้ศาล เพิ่งพิพากษาว่าคุณปารีณาเนี่ยมีความผิดในคดีหมิ่นประมาทนะครับครูใหญ่นะครับ
ครับ
นะครับก็ มาเรื่องนี้จนได้นะครับ
112นะครับ
นะครับ
สำหรับเจ้าของเพจนะครับที่ยิงโฆษณาแล้วค่าโฆษณาแพง ค่าโฆษณาสูงๆนะครับ ลองเอาคอร์สนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะใช้กับ การยิงโฆษณาได้นะครับ คือจริงๆแล้วความตั้งใจจริงผมแค่อยากจะทำคอร์สที่วิเคราะห์พฤติกรรมของผู้ใช้งานนะครับในโซเชียลมีเดียเฉยๆนะฮะเพื่อให้ได้ Organic Reach ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ ดันมี ผู้ใช้ที่มีประสบการณ์เขามาลองซื้อไปนะครับ แล้วเขาเอาไปประยุกต์ใช้ทำให้ค่าโฆษณาของเขาลดลงถึง 10 เท่าเลย แล้วก็มีอีกรายหนึ่งนะครับ เป็นผู้ใช้ที่มีประสบการณ์เหมือนกันนะครับ ซื้อเอาไปประยุกต์ใช้ปรากฏว่าพอปรับใช้ตามคอร์สนี้แล้วอ่ะ เขาบอกว่าพอเขาหยุด ad น่ะ reach มันไม่ค่อยตกเขาส่งรีวิวมาให้ดูด้วยนะครับถ้าท่านอยากทราบว่ารีวิวอยู่ตรงไหนก็ไปดูในโพสต์ข้างล่างได้นะผมโพสต์ไว้แล้วนะฮะ หลายๆท่านเนี่ยซื้อไปแล้วอ่ะแล้วเขาปรับได้ภายในสัปดาห์2สัปดาห์เองผมว่า เขาเก่ง <laughs> เขาเก่งจริงนะก็ไม่คิดว่าคอร์สของเราจะเป็นประโยชน์ขนาดนี้นะครับ ก็คอร์สนี้เนี่ย 2,999 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับหลังซื้อคอร์สไปแล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะครับก็ถามได้นะครับกลับมาถามได้นะครับไม่ว่าจะเรื่องคอร์สหรือนอกคอร์สนะครับถ้ารู้ผมตอบให้ถ้าไม่รู้ผมก็จะไปค้นหามาให้โอเคขอบคุณมากครับคอร์ส 2,999 บาทนะทักแชทได้เลยครับขอบคุณครับ